ผมอยากเรียกร้องอย่างนี้ ผู้แทนที่ได้เลือกไปแล้วเนี่ยไปตามเขาดูไปบอกเรื่องราวของเราให้เขาฟัง แล้วกี่ปีอีก 3-4 ปี คุณก็จะมาหาเสียงอีกรอบเดิมแล้ว ฉะนั้นเราก็ต้องใช้ผู้แทนนะวันนี้ ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผมตั้งปฏิฐานตัวเองเลยว่าผมเป็นผู้ใหญ่บ้านเพื่อใช้นาย ไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเพื่อให้นายมองไปใช้หรอก ฉะนั้นเราต้องมีสติแล้วก็ตั้งมั่นอยู่ในความคิด อยู่ในหลักการ เราเดือดร้อนก็ต้องบอกใครบอกทุกคนบอกทุกส่วนที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ผู้ใหญ่กำนันอบตสจสส เราต้องบอกเราต้องขยันพูดขยันบอกว่าเราเดือดร้อนอย่าไป เฮ้ยเห็นนายอำเภอมาก็ยกมือไหว้ดีครับท่านเหมาะสมครับท่านไม่ได้แล้ววันนี้ฉะนั้นเราทุกคน ผมว่าพอกันทีไปเก็บขยะตอนผู้ว่าจะมาเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้ว วันนี้พวกเราจะต้องเอาปัญหาของเราเนี่ยไปคุยกับส่วนราชการถ้าราชการไม่ฟังเนี่ย ก็ต้อง ยังไงมันก็ต้องทำให้เขารู้ว่าเราเดือดร้อนทำให้เขารู้ว่าเรามีปัญหา เพราะทุกคนน่ะ ไม่ว่านายอำเภอย้ายมาใหม่ผู้กลับมาใหม่ผู้ว่าราชการมาใหม่เวลามาประชุมในพื้นที่ของเราก็บอกว่าพี่น้องมีปัญหาอะไรบอกนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมเจอ พวกเราก็ดันไม่พูดเลย เราดันไม่พูดและไม่บอกเลยว่าเรามีปัญหาอะไร ส่วนหนึ่งเราก็เกรงใจกำนันผู้ใหญ่บ้านนะ กำนันผู้ใหญ่บ้านเขาก็อยากได้หน้าแหละพอลงไปพื้นที่เขาก็ไม่อยากให้พูดเรื่องปัญหาแต่ถ้าเราไม่พูดวันนี้ปัญหาของเราก็เหมือนกับไม่มีใช่ไหมครับ ปัญหาพอเราไม่พูดเนี่ยมันก็ไม่มีพอไม่มีเนี่ย ฉะนั้นผู้ว่าไปก็กลับมาบอกว่าอ้าวไปตำบลละมอ ไม่มีปัญหา ทุกคนอยู่กันได้สบายดี ฉะนั้นวันนี้ผมว่าพวกเราต้องเริ่มคิดกลับกันแล้วนะต้องเอาปัญหาเรา กล้าที่เอาปัญหาเราไปคุยกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ทุกระดับ เจอที่ไหนคุยที่นั่นผมเจอสจที่ไหนก็คุยที่นั่นเจอสสที่ไหนก็คุยกันที่นั่นฉะนั้นผมอยากให้เรายกระดับ เอาปัญหาของเรา สะท้อนกับหน่วยงานของรัฐทุกระดับ ฉะนั้นวันนี้ผมก็ เสียใจนะครับเสียใจที่มาเห็นสภาพ ที่เราไม่เคยเจอเราคิดมาจากบ้านนะพอรู้ว่าพวกเราจะมาชุมนุมมันก็คิดกันว่าวันนี้เราคงไม่เจอด่านตำรวจเหมือนกับปี62ใช่ไหมปี62มันอยู่ในยุคเผด็จการนะวันนี้มันมีมาจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ย เฮ้ย ดูมาจากการเลือกตั้งรัฐบาลนี่ก็มาจากการเลือกตั้ง แต่รัฐบาลที่มาการเลือกจากการเลือกตั้งเนี่ยมาดูตำรวจมาตั้งแผงให้กับเราเนี่ยนี่คือการต้อนรับการมาเยือนของพี่น้องคนจนที่สมศักดิ์ศรีหรือไม่ นี่พวกเราจะต้องเป็นการบ้านแล้วก็ช่วยประสานกับพี่น้องลูกหลานของเราที่เป็นตำรวจบอกให้มันรู้กันบ้างว่า นี่เรามาเพื่อสะท้อนปัญหาเราทำหน้าที่ของเราในฐานะที่เราเป็นเจ้าของประเทศ ผมอยากให้พี่น้องเราทุกคนเนี่ยจงตระหนักว่าประเทศไทย เราทุกคนเป็นเจ้าของอย่าคิดว่าเป็นผู้อาศัยนะถ้าใครคิดเป็นผู้อาศัยผมไม่คบด้วยล่ะ ใช่ไหม การเป็นเจ้าของนี่ไม่ใช่ร้องแต่เพลงชาตินะ ไม่เห็นว่าประเทศเรามันมีปัญหาอะไรก็ต้องกล้าพูดนะ ใช่ไหมครับมันต้องกล้าพูด อย่าอมปะอำมาไว้ปัญหาความเดือดร้อนเพราะพวกนั้นนะมันบอกเราทุกวี่ทุกวันว่าคุณมีปัญหาให้มาบอกแต่วันนี้เรามาบอกแล้วมึงทำอย่างนี้ มันเหมาะสมเหรอ วันนี้เราต้องบอกพวกนี้ว่ากูคือเจ้านายมึง กูต้องการมาให้มึงนะแก้ปัญหาให้กูตามที่มึงหาเสียงไว้ ฉะนั้นมึงอย่ามาทำซอกแซก ไม่เอา ฉะนั้นต้องให้เกียรติกับเจ้านายในการมาเยือนคตม.ครั้งนี้ คิดว่าหลังจากนี้พรุ่งนี้เป็นต้นไป เราจะต้องบอกให้มันรู้ว่ากูคือเจ้านายกูมีเงินเดือน600แต่กูเสียภาษีให้มึงเป็นเดือน60,000 ถึงแสน ฉะนั้น เจ้านายมาก็ต้องต้อนรับคันดีหน่อยไม่ถึงกับปูพรม แต่ไม่ควรไอ้ขยะเนี่ยมันมาวินแข้งวินขาเวลาเราเดินไปไหนนะ มันไม่ใช่ หลักการเราทำถูกต้องขออนุญาตเรียบร้อย ฉะนั้น ส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย อย่าปล่อยไอ้ขยะมาวินแข้งวินขาเราอีกต่อไปหลังจากวันนี้ นี่คือสิ่งที่เราอยากจะส่งเสียงเลยบอกว่าเราคือเจ้าของประเทศตัวจริง ไม่มีใครจ้างเรามาเรามาด้วยความเดือดร้อนเรามาด้วยความคับแค้น ฉะนั้น ต้อนรับกับเจ้าของประเทศอย่างพวกเราให้สมศักดิ์ศรีหน่อยนะครับขอบคุณครับ